เดินหน้าเลย เดี๋ยว นี่ครับ ถอยชนเลยครับนี่ ไปเลย โอ้มีการมาจอดดูอีก โอ้ยับนะ รถไม่แรงครับ รถโซนไหนนี่โอ้ ไม่ไหวเลย ต้องหลบหน่อยครับตรงนี้ ดูเป็นร่องเลยครับ โอ้ผ่าน โอ้ผ่านแล้ว นี่ครับรถแรงครับนี่แฮด โอ้ แรงมากครับ ไม่ธรรมดาครับนี่ โอ้ เอา ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับผมก็ ดูช็อตเด็ดช็อตเด็ดกันไปเลย ว้าเสียงไหม อูลันมากครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นดูอีกครับว่า ใครจะล่วงตรงนี้ครับนี่ รถก็ วิ่งกันตามปกติครับ ไงกรุบกรุบไปเลย หน้างานก็เหมือนเดิมครับ อยู่กับเจ้ายักษ์ครับ จริงที่จริงตรงนี้น่ะถ้า ถ้าเราไม่ไม่วิ่งเกียร์สองเนาะเราใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็หลบซ้ายขวาหน่อยมันจะไม่จมนะครับเดี๋ยวนี้ส่วนมากผมเห็นกัน มาเกียร์สองจึ๊ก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 แล้วก็หยุดครับ ไปไม่ไปไม่พ้นครับหยุดเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ พอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บก็ ยึกยึกเหมือนเดิมครับคือเขาเรียกว่าการออกตัวรถแบบ ออกตัวแบบไม่เต็มที่ครับหรือทำเล่นทำหัวมันก็จะจมแบบนี้ครับ เอฟ ซี เพราะว่าคือดินแค่นี้มันไม่จมครับบอกเลยว่าไม่จมอยู่แล้ว หลบมานี่ก็ได้ครับนี่หลบมาแข็งๆก็ได้ ไปนี่ก็ยังได้เลยไม่ไม่จำเป็นต้องวิ่งลงร่องเดียวครับ ผมสังเกตมาสองสามเที่ยวแล้วครับ ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ แม่ครูผมอยู่ไกลผมก็ขี้เกียจเดินมาดันตูดครับให้รถดำถอยชนเลยโซ่ก็มีครับแต่ขี้เกียจเกาะเนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นเหมือนเดิมครับว่า ใครจะร่วงตรงนี้ครับ ใครเอ่อใช้สมองก็รอดครับใคร ไม่ใช้สมองก็ จมครับตรงนี้บอกเลย ดูสายลั่นครับสายลั่น อู้ นี่คันแรงๆเลยสิดู สองสี่หกแปดคันครับวันนี้ โอ้ เอ พี อาร์ สับสองครับเนี่ย สบายสบายครับ นี่ครับมาแอบดูครับนี่ ว่าใครจะล่วงตรงนี้ครับนี่ รอชมเป็นคันเป็นคันไปเลยครับ ดูเฉพาะตรงนี้แหละทีเด็ดเลยครับนี่ ก็ ถ้าไม่เหยียบก็ร่วงครับเพราะว่าดินมันหนืดๆครับตรงนี้ ดินมันนิ่มหมดแล้วครับ วิ่งกันเยอะครับ เกือบเกือบสองพันเที่ยวแล้วครับบ่อนี้ รถดำก็มาเรื่อยๆครับหนู เอาคันต่อไปครับ เอส พี อาร์ ครับคันแรงของเรา มาแล้วนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลย ตรงนี้แหละครับนี่ทีเด็ด ไปแล้วครับนี่ โอ้ มันวิ่งเกียร์สองครับนี่ น่าจะมีคันเดียวครับที่ใส่เกียร์สองได้ครับบ่อนี้ ว่าเอ่อคันนี้เป็น เกียร์รอบช้าครับ เกียร์รอบช้า เอ่อเจ็ดเกียร์เดินหน้าด้วยครับเจ็ด speed แปดเกียร์ถอยครับคันนี้ก็เหมือนที่เคยรีวิวกันไปเนาะ เนาะ วิ่งสบายๆครับเกียร์สองครับ เกียร์หนึ่งนี่จะเป็นเหมือน slow เลยครับแบบล้อนี่ตะกุยอย่างเดียวครับเอาไว้แบบ ขึ้นชันๆหรือว่าบ่อเนินๆครับต้องใช้เกียร์หนึ่ง แต่ส่วนมากถ้าอย่างนี้ก็เนินแค่นี้ก็เกียร์สองครับ แต่คันอื่นก็เกียร์หนึ่งนี่ เกือบไปไม่ได้ครับ แต่คันนี้นี่เกียร์สองสบายเชิบเชิบไปเลย เดี๋ยวเราชมคันต่อไปครับว่าใครจะมาครับ อ่ะ ก็ชมบรรยากาศด้านล่างบ้างครับนี่ ดูทางเนืดๆครับตรงนี้ ดินน่าจะเป็นดิน ทรายไหลมาครับนี่ ถมไปแล้วก็ไม่อยู่ครับ มันน่วมหมดแล้วครับดินนี้นุ่มหมดเลยดู มาคันไหนมาก่อนก็ มาเลยครับ มีกล้าหรือเปล่า เสียอิวครับคันนี้ สับสองครับบอกสับสองเลยครับนี่ โอ้ไม่ใจครับ นี่ครับ นี่เราขับรถเป็นรถเป็นก็จะเหยียบร่องครับนี่ โอ้ สังเกตที่ยางครับ โอ้ เกือบไม่รอดครับ มาดูป๋าวีครับคันนี้ก็เจ็ดเกียร์เดินหน้าเหมือนกันครับนี่เจ็ด speed เครื่องสองศูนย์ห้าครับนี่แต่คนขับใช้สมองครับดู โอ้ โอ้ ว้า โอ้ยท่อขาด ท่อขาดเลยเหยียบใส่เขาโอ้ นี่ครับดู เอ็น พี อาร์ ครับคันแรง เฮียหมูนี่เกียร์สองแน่ๆครับ แน่นอนครับนี่ เกียร์สองแน่ๆครับนี่ อู้ ลั่นมากครับ ดู ตามตูดไปติดๆเลยครับ ป๊าดเสียงทอไหม ตามด้วยไม่กล้าเสียหวังครับนี่ เออสองสองเว้ยสองเว้ยตาย <laughs> เออ โอ้ อู้แรงครับแรง โอ้ คันนี้แรงครับ แรงที่สุดในทีมงานเลยครับนี่คันนี้นี่ เป็นเครื่องคอมมอนเร็วครับหนึ่งเดียวในทีมครับปลาเหลา เอามาดู นายยักษ์ปูดำมาครับนี่ คันนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครครับ คันนี้นี่บอกเลยว่าสุดจัด มา ยาวๆครับ ว้าย อู้อู้อู้ โอ้ นี่คันแรงๆ เอาตบท้ายด้วยจันหลังครับนี่ โอเคเนาะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวตักดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับ คลิปดีๆเด็ดๆครับ ก็ อย่าลืมนะครับผม สวัสดีครับ